ไปอยุธยามาไหมคะ
ไปอยุธยา
ไม่ได้ไปมาค่ะ
อ่ะตกใจไหม
<laughs> จะเอาเวลาไหนมาไป
ตกใจไหมกับข่าวที่แบบโอ
มีบอกว่าเป็นนิยายแล้วก็เป็นชื่อเรามาเป็นชื่อแรก
้ อืม
ค่ะก็ก็ได้เห็นแล้วล่ะค่ะคือความจริงมันไม่มีอะไรเลยก็ถ้าเออถ้าจะคิดว่าเป็นเบลนะคือก็จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าความจริงแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำงานด้วยกันก็สนิทด้วยกันทั้งหมดอะค่ะทั้งแม่หนูพี่ต้นผู้จัดแล้วก็นักแสดงก็สนิทกันหมดทุกคนค่ะฉะนั้นก็คือหลังจากที่เราเออปิดกล้องไปก็ยังมีการติดต่อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามโอกาสค่ะก็ไม่ใช่แค่เบลคนเดียวก็ยังมีแม่เบลที่แบบก็ยังมีได้พูดคุยก็มี
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม
เออส่งข่าวกันแบบส่งข่าวทำบุญกันหรือว่าส่งข้าวส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยยังติดต่อกันตลอดทั้งทางทางแม่หนูแล้วก็ทางบ้านพีคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็พอเห็นข่าวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าอยุธยาเราก็ไม่ได้ไปแล้วก็มันมีคลิปที่ไปทำบุญใช่
อืม อืม
อ่า
ค่ะค่ะค่ะ
ไหมคะอันนั้นก็ก็นานแล้วอะประมาณแบบปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อที่ไปก็คือเป็นวัดแถวบ้านเบลซึ่ง
อืม อืม
ก็คือ
ก็แฟนคลับใช่ใช่
วัดพญาสุเรน
แสดงว่าคลิปทั้งหมด
แฟนแฟนคลับก็ได้แชร์อะไรแบบเคยแชร์กันไปแล้วค่ะ
อืมอืม อืมอันนี้ก็คือคลิปเก่าที่เขาเอามารีเอามารีใหม่เหมือนมีคนเอามารีใหม่
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ตกใจใช่ไหมคะอยู่ๆมาเป็นประเด็นใหม่เฉยเลย
ก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรละกันค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
ได้คุยกับเขาไหมฮะว่าแบบอยู่ๆก็มาเป็นข่าวด้วยกันอีกรอบนึงเฉยเลย
ก็เออความจริงมันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็เลยไม่ได้คุยอะไร
อืม
แสดงว่าลมไม่ขึ้นแล้วเนาะ
อืม อะไรนะคะ
ข่าวมันลมไม่ขึ้น
โอ้ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้แบบว่ามันมันมันก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะใช่
แล้วอีกคนหนึ่งเขาก็โยงไปกับพี่โป๊ปด้วยเหมือนกันแต่อันนั้นไม่มีภาพ
ก็ <laughs> ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ไปละกันค่ะ
เออ
มันมันกลายเป็นว่าพอเบลแบบว่าโสดเนาะมันก็เลยแบบว่ามีข่าว
โดนจับ
โดนจับ
หนุ่มๆเข้ามา
โยง
คู่ไปหมดอืม
เต็มไปหมดเลย
อืมก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็
อืม
happy กับสถานะของเราแบบเนี้ยเราก็มีความสุขกับตัวเองอะค่ะก็แบบมันไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยอะ
อืมอืม เออ จากใจคนโสดสิอยากบอกอะไรกับคนที่แบบเออจับคู่ให้เราเต็มไปหมดเลย
ก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะเออ
อืม ยินดีเหรอ
<laughs> ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าแบบเออใครจะเชียร์อะไร
อ่ะ
อ่
อย่างเงี้ย
เรียกว่าแบบนี้เนื้อหอมไหมคะเนื้อหอม
า
โอ้โห
สาวสาวโสดเนื้อหอม
ใช้บีไนท์ค่ะหอม
เอาจริงๆ
<laughs>
<laughs> โยงใครเหรอ
จอต้องได้สองกล่องแล้ว
อ๋อเหรอ ขอสองกล่องนะ
เอาจริงๆตอนนี้ก็แบบมันมีความสุขกับการทำงานแล้วก็ถ้าถ้า follow เบลก็จะเห็นว่าแบบเบลมีความสุขกับการเอออยู่กับครอบครัวให้เวลากับครอบครัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็
แสดงว่าชีวิตโสดเราก็มี happy ความสุขดี
ใช่ happy กับตัวเองอยู่แล้วใช่
มันชินกับข่าวใช่ไหมครับเบลการที่ว่าเอออยู่ๆเราโสดแล้วโดนโยงคนนั้นโดนโยงคนนี้ชินไหมฮะ
ก็มันก็เพิ่งผ่านมาไม่นาน <laughs> ก็ก็เข้าใจได้
เออ
อืม
ค่ะอืม
สเปคเด็กได้ไหมคะ
โหยังไม่ได้แบบคิดเรื่องนั้นเลยอ่ะอืม
กลัวกลัวข่าวที่มันออกมาแล้วจะทำให้แบบหนุ่มคนอื่นที่เขาจะเข้ามาจีบเราเขาเข้าใจผิดไหมว่าแบบเรามีแล้วมีคนคุยแล้ว
อ้าว เรา
เหยียบเบรก
อะไรเงี้ย
คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โดนเหยียบเบรก
ก็อย่างที่บอกอะตอนนี้แบบไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอะค่ะใช่
เออเออ
แต่เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบบอกในสามแซ่บว่ามีคนคุย
หรือไม่เปิดไม่ปิด
คือหมายถึงว่าก็มีคนแบบเออเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษ
เข้ามา
อืม
อืม
เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าจะเปิดตัวคบใครนี่คิดหนักไหมคะ
เออเอาสิ
คิดหนักไหมเหรอคะ อืมก็คงไม่หรอกค่ะ
เออ
อืม แต่ว่าแค่มันมันก็คงจะเป็นแบบจังหวะโอกาสเวลาที่ถ้าแบบถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็มาเอง
อืม
อืม
ไม่เหงาใช่ไหม
ไม่เหงาเลยไม่มีเวลาเหงาเลยอะ
อืม
จริงๆค่ะ
เพราะว่างานเราก็กองเป็นภูเขาเลยใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือรูทีนชีวิตมันอาจจะแบบบางอย่างมันหายไปแต่ว่าเราได้สิ่งความสุขตรงนี้กลับมาแทน
คือใช่คือแบบตอนเนี้ยมันมันรู้สึกแบบมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพราะว่ามันก็มีความสุขมากอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาแบบอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหครอบครัวตอนนี้แบบมีแบบลูกเพื่อนอีกมีน้องๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าโสดน้องพีก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ลุ้นไม่ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อ่ะถามถึงหนังหน่อยบุพเพ
บุพเพ
<laughs> ค่ะ
หนังที่เป็นหนังอ่ะยี่สิบแปดกรกฎาคม
ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้บุพเพสันนิวาสสองลงโรงแล้วนะคะยังไงก็ฝากคนไทยทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยค่ะสนุกมากแอบได้ดูแล้วนิดนึงค่ะอยากให้ทุกคนได้มาดูกัน
มันจะแตก
เบลก็ยืนยันว่ามันแตกต่างจากละครเลย
แตกต่างแน่นอนด้วย
อืม
spoil นิดนึงเป็นไงบ้าง
character ด้วย character ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วก็เหมือนวันนี้เขาจะปล่อย teaser ออกมาแล้วนิดนึงแล้ว
อ่า
อืม
ก็เหมือนเออมันจะมีคำถามที่คน search หากันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคำอธิบายให้ว่าเออเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนยังไงค่ะ
อืม
คิดว่ามันจะปังเหมือนตอนที่เป็นละคร
โอ้โหเราก็เต็มที่เนาะแล้วก็ด้วยฝีมือแบบทั้ง Broadcast ทั้ง จี ดี เอช ด้วยคือทุ่มเทเต็มที่ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะคะ
มันจะเป็นแนวไหนเป็นแนวโรแมนติกโบ๊ะบะเหรอ
ก็มีแบบมันหลากหลายรสชาติมันแบบตอบไม่ได้ค่ะมันก็มีทั้งโรแมนติกมีทั้ง comedy มีบู๊มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสองชั่วโมงมันจะเล่ายังไงบ้าง
แสดง
ในเวลาสองชั่วโมง
โอ้โห มันก็มีแบบว่า
ไม่หมายถึงว่ามันจะขมวดแบบหรือเล่าเล่าแค่แบบว่าช่วงนึงหรือว่าแบบเป็นเรื่องยาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือมันจะเป็นอรรถรสใหม่ๆเลย
มันก็เป็นเส้นรักที่เออเล่าเรื่องควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็มันมีอะไรที่เป็นแบบ มหัศจรรย์แบบสิ่งที่มันแบบอะไรที่มันที่มันเกิดขึ้นมันมันไม่รู้สิ
อืม
เราไม่ได้เฉลย
รอดูแล้วกัน
ก็คืออยากให้ไปดูเพราะว่ามันแตกต่างจากละครแน่นอน
อยากให้ไปดูค่ะอยากให้ไปดูมากๆ
อืม
นอกจากหนังปีนี้ค่ะละครหรืออะไรมีเบลมีอะไรบ้าง
เลย ก็ตอนนี้ถ่ายพรหมลิขิตอยู่ค่ะแล้ว
นะ
ถึงไหนแล้วคะ
ก็ อะไรนะคะ
ถึงไหนแล้วคะ
ถึงไหนแล้วคะ
ก็ประมาณเบลคิดว่าแบบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ได้ค่ะ แต่ว่ามันถ่ายยาก
เออ อืมอืม
ด้วยความที่มีทั้งเรื่องแฝดด้วยแล้วก็เออมัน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 ค่อนข้างยากอะค่ะอืมด้วยบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออน่าจะกำลังจะเปิดหนังอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
อืม อ่า
อันนี้ก็คือยัง
ประมาณนี้
แสดงว่าปีนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นเบลในละคร
ยังเปิดเผยไม่ได้
หน้าจอเท่าไหร่
น่าจะเป็นปีหน้าใช่
เป็นยังไงบ้างกลัวคนดูเหงาไหมเพราะว่าปกติเบลจะครองต้นปีปลายปี
เออแบบมีผ่านหน้าจอ
ก็ ให้ทุกคนไปดูหนังกันก่อนละกันนะคะ
เออ
สนับสนุนด้วยนะคะ
ก็คือให้ไปดูที่จอใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะ
เออ